เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่าง YP สวัสดีครับวันนี้ผมมาชี้เป้ารถสวยๆราคาถูกๆท่านผู้ชมได้เลือกซื้อเลือกใช้นะครับคันนี้เป็น Toyota Vios ครับ vios Gen 2 ปี 2010 นะครับ ในราคาเพียง 79,000 บาทนั่นเองราคาโคตรถูกครับถูกกว่าหน้าเต็นท์แน่นอนครับราคานี้ เครื่องเกียร์ดีสีสวยเงาฉ่ำ ไฟหน้ามีเหลืองบ้างเล็กน้อยครับ ไปขัดหน่อยก็สวยใส ภาษีขาดนะครับภาษีขาดก็ไปต่อตอนโน้นได้ไม่มีปัญหา 79,000 บาทนั่นเองราคาต่อรองได้ด้วย ขอต่อรองกันได้นิดหน่อยนะครับ ขอช่วยๆกันไป นะครับ มีเก็บแค่ภาษีเท่านั้นเองนะครับสีก็อาจจะมีซีดบ้างบางจุดนะครับแต่โดยรวมแล้วก็ยังโอเคครับยังเงางามตามรูปเลยครับ ตำหนิที่กระโปรงท้ายกันชนท้ายครับกระโปรงท้ายไม่มีนะครับมีที่กันชนท้ายตามรูปครับ เจ้าของถ่ายดูชัดเจนประกอบการตัดสินใจครับรถพร้อมใช้งานครับดีมากเครื่องเกียร์ดีช่วงล่างดีความร้อนปกติทุกอย่าง หน้าเดิมหลังเดิมบอดี้ดีไม่มีชนหนักมีสเกิร์ตล่างรอบคันด้วยครับพร้อมไฟตัดหมอก ล้อแม็กเดิมของโตโยต้าครับเดิมยันแม็กยางนอกหนาๆใช้ได้ยาวคุ้มค่าเกินราคาครับ ขับเที่ยวขับเดินทางได้ทั่วไทยแน่นอนรุ่นนี้อึดทน ถ้าชอบก็ฝากกดติดตามกดถูกใจให้ด้วยนะครับ ท่านใดสนใจก็ไปดูทดลองขับกันก่อนเพื่อประโยชน์ของตัวท่านเองซื้อรถทั้งทีนะครับพิกัดดูรถอยู่สมุทรปราการเบอร์โทรเจ้าของใต้คลิปเรียบร้อยถ้าหาไม่เจอกดที่ชื่อคลิปหรือกดที่คำเพิ่มเติมใต้คลิปได้เลยครับติดต่อกับเจ้าของโดยตรงได้เลย เบาะผ้าเดิมโรงงานเช่นกันครับแผงคอนโซลไม่แตกหักไม่ชำรุดเกียร์ออโต้กระจกไฟฟ้า ห้องโดยสารสะอาดทั้งข้างหน้าข้างหลังครับ ห้องเครื่องเดิมๆตะเข็บซ้ายขวาซุ้มโช้ครอยพับรอยอาร์คยังอยู่ครบไม่มีรอยชนหนัก หน้าเดิมท้ายเดิมครับรอยพับเดิมจากโรงงานยังอยู่ครับไม่มีรอยชนครับ เดิมๆบางๆบอดี้ดี ห่างยางอะไหล่เดิมๆ ไม่มีรอยซ่อมตัวถังเช่นกันครับสนใจก็ติดต่อเจ้าของได้เลยคลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าฝากกดถูกใจให้ด้วยนะครับสวัสดีครับ